ขี้เกียจ <laughs> วางเสาอีก โอเคได้แล้วเดี๋ยวก็เอาน้องขึ้นไปตะปบเลย ก็สไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นข้างบนนะเพื่อนนะ เป็นการเก็บน้ำผึ้ง อย่ากดตีธรรมดานะ รังผึ้งแตกนะเพื่อน เอาไว้ให้เราเก็บรอบใหม่บ้างนะ นี่เห็นไหมสไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นข้างบน ก็คูลดาว15 นาทีนะเรามาเก็บใหม่ได้ นี่ไงเห็นปะโจมตีธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ เลือดของรังผึ้งนี่ลดเลยนะ แล้วก็จะมีตัวผึ้งออกมาเพื่อนเสียดายเสียดายไม่เอา
Yes!
สไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นข้างบนนะ เป็นการเก็บน้ำผึ้ง คูณดาว15 นาที คือ15 นาทีนี้เรามาเก็บใหม่ได้นะ มันน่าจะดีกว่า สร้างฟาร์มผึ้งนะ